สวัสดีครับ เอาละบอก ครับก็จะ ช่วยดันเพลงลุงนะครับดันเพลงลุงระหว่างทำงานนะครับ ตอนนี้ยอดวิวหนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ วันนี้น่าจะสองแสนวิวนะครับ ภาพนิ่งภาพนิ่ง
หนึ่งสอง
อันนี้ไอเดีย ที่ท้ายหน้าจอ นี่นะครับที่โต๊ะทำงานนะครับ
ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้ ใจบอกเคยหักไป
มีหอยยัง
ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่
ช่วยดันนะครับช่วยลุงดันนะครับให้มันถึงสองแสนนะครับวันนี้ เนี่ยนั่งอยู่จ้านะครับ
ครับ ช่วยดันเพลงนะวันนี้ช่วยดันเพลงลุงด้วยนะ ให้ทะลุห้าแสนนะวันนี้
ห้าแสนครับ
ให้ทะลุห้าแสนนะครับ ฟังทั้งวันนะครับ
ทั้งวันครับวันนี้เปิดทั้งวัน
จ่ายจะจะจะเปิดฟังทั้งวันนะ
แล้วเปิดเปิดในคอมด้วยเนาะ
เปิดทุกทางครับ
เปิดในคอมด้วยนะครับ สิ่งเดียว
มาแล้วโอ้เพลงดัง
เออขึ้นมาเบอร์หนึ่งเลย
โอ้ค้นหาง่ายมาก
โฆษณาเข้าแล้วครับแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวเล่นก่อน
ดูแบบไม่ข้ามนะครับดูแบบจบเลย
ดูโฆษณาด้วยนะครับ อาจจะมีอีกตัวหนึ่งนะเนี่ย
อันสุดท้าย โฆษณาสองจากสองรายการ
โหสองนาทีนะครับโหยาวมาก
โอ้สองนาที วันนี้ตากระตุกข้างซ้ายตลอดเลย เราจะโชคดีหรือเปล่า
<laughs> จะ จะอาร์ตเมื่อเช้าไปซื้อ
ไปซื้อ
ลอตเตอรี่มานะครับ
ลอตเตอรี่มาครับตากระตุกข้างซ้ายตลอดเลยครับวันนี้
น่าจะมีโชคนะครับวันนี้
เหมือนจะโชคดีรู้สึกเหมือนนะรู้สึกเหมือนจะโชคดี
<laughs> ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เผื่อจะได้กินลาบวัวนะครับ
<laughs>
<laughs> บรรยากาศที่ทำงานนะครับเราก็เปิดเพลงลุงฟังไปด้วยนะครับ วันนี้นายไม่อยู่นะครับ <laughs> เปิดได้นะครับ
ทนายอยู่ต้องรีบเลยครับต้อง หลบ
โอ้โฆษณายาวมากนะครับ ได้บ่ อ้าวขอกดข้ามนะครับ อันนี้ขอกดข้ามไม่เป็นไรเนาะ อยากดูมิวสิก มึงเรื่องแล้ว เดี๋ยวช็อตนี้อ้าวบ่ทัน
ตอบ
อ่าในการ
เอาเต็มจอเลยนะครับเอาเต็มจออืม
บรรยากาศ ที่สำนักงานนะครับ จะอาร์ตจะเอ็มครับนั่งกันช่วยกันดัน ทั้งมือถือนะครับ แล้วก็คอมนะครับ อันนี้ของ พี่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้แกมาเดี๋ยวมาเข้ารหัสนะครับ ของพี่คนหนึ่ง โอ้จะอาร์ตเสริมจะเสริมอีกหนึ่งเครื่องนะครับ
โอ้ สามเครื่องแล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสามเครื่องนะ
ช่วยกันดันนะครับ ฝาก เอฟ ซี ดันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้านะครับ วันนี้ต้องทะลุ สองแสนแน่นอนครับ คิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้าโมงเย็นนะครับ ทะลุสองแสน โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
ช่วยดันด้วยกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะในคอมเราก็จะเปิดค้างไว้นะครับ
ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ เราจะเปิดในคอมครับ
ฝากฝากติดตามช่องจ่าอาร์ตด้วยนะครับ
ฝากติดตามช่องจ้า Channel ด้วยนะครับ
ตอนนี้เท่าไหร่นะครับยอดยอด
ตอนนี้ สามหมื่นสี่ครับสามหมื่นสี่พันนะ
ครับฝากดันให้ถึงห้าหมื่นด้วยนะครับ
ฝาก ฝากดันให้ถึงห้าหมื่นนะเดี๋ยวเราจะไปลำ
ค่อยๆไต่ไปนะครับ
ค่อยๆไปครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราทำงานนะครับ คอมก็จะเปิดทิ้งไว้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ